เรามาปล่อยปลานี้ เราก็จะได้บุญอะไรบ้าง ก็จะได้ชีวิต ให้ชีวิตสองได้อายุให้อายุ สามได้รับความสุขให้เขาพ้นจากทุกข์ สี่ได้รับอิสรภาพ ห้าปลอดภัย ให้เขาพ้นภัย หกไร้เวร ให้เขาไม่ก่อเวรกัน ผู้ฆ่ากับผู้ถูกฆ่า เจ็ด ได้ฟังธรรมเนี่ยกำลังฟังอยู่เนี่ย การฟังธรรม มีอานิสงส์ทำให้ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นขจัดข้อสงสัยเสียได้ ทำให้มีความเห็นถูก สำคัญมากเลยความเห็นถูกเนี่ยทำให้จิตผ่องใสสำคัญมากเลยจิตผ่องใส จึงบรรลุธรรมได้ ยสกุลบุตร บรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นนี่การฟังธรรมสำคัญมาก มิจฉาทิฏฐิเนี่ยหมดไปสัมมาทิฏฐิจะกลับมาเพราะฟังธรรมการเริ่มไตรสรณคม 8ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน 9เมตตา10กรุณา11ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่ง หลวงพ่อ ทำโลกนี้ให้เป็นโลกที่สว่าง สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุดให้คนศรัทธาเลื่อมใสมาวัด <coughs> มาทำบุญ เป็นสถานที่ทำบุญสถานที่สัปปายะ เป็นสถานที่บุญ สถานที่อาหารบุคคลธรรมะ เป็นบุญ แต่ได้สถานที่ดีเข้ามาแล้วก็สบายใจ ถ้าเข้าเวทีมวยบ่อนการพนันมันไม่สบายใจ อาหารก็อร่อย บุคคลก็ดีงาม ธรรมะก็ดีงาม คือวัดพระธรรมกาย พระ บุคลากร ญาติโยม ที่ดีงามมากๆความเป็นระเบียบเรียบร้อยชุดขาว การจัดวางรองเท้าห้องน้ำเป็นระเบียบเรียบร้อยกล่าววาจาสุภาพ เครื่องกายสีหน้าผ่องใส ดูแลน่าเลื่อมใส กว่าไปที่ไหนๆในโลก ในสถานที่แบบนี้ มันเลยทำให้นั่งสมาธิแล้ว ใจสงบเย็นได้ พวกเราท่านทั้งหลายนี่ต้อง เป็นหนี้บุญคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ขยายไปทั่วประเทศทั่วโลก ทำให้ ชาวโลกทั้งหลายมีสถานที่ มีอาหารบุคคลธรรมะที่สบาย เป็นที่สบาย สัพพยะแปลว่าสบาย เพราะนั้นเรา ต้องนอบน้อมบุญถวายบูชาคุณหลวงพ่อ ให้มากๆปฏิบัติตามคำสอนประพฤติ ปฏิบัติตามคำสั่ง ประพฤติตามคำสอน